ดีค่ะ บ้านสวนสุพรรณบุรีนะคะ เป็นบ้านหลังใหม่นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ จัดสวนไว้อย่างร่มรื่นดูน่าอยู่มากเลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและพักผ่อนค่ะ สวยๆนะคะ พื้นที่ 1 ไร่ ราคา 2,990,000 บาทค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้วัดนะคะ พื้นที่ใช้สอย 265 ตารางเมตรค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง มีห้องครัวริมน้ำ มีอินเทอร์เน็ตพร้อมอยู่ค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามโทรคุยก่อนได้นะคะ ตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อนบ้านมากมายค่ะ รายล้อมด้วยเพื่อนบ้านเลยนะคะทุกท่าน และทางด้านผู้ขายยังมีที่ดินเปล่าสำหรับการแนะนำให้ท่านที่มองหาซื้อที่ดินเปล่าด้วยนะคะ สนใจโทรคุยโดยตรงค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ